Minimal meal by อร่อยจัง วันนี้เราจะมาแชร์ทริคการทอดกุนเชียงยังไงให้กรอบนอกนุ่มใน และไขข้อข้องใจว่าทำไมถึงทอดกุนเชียงไม่เคยสำเร็จเลยไหม้ตลอด แล้วร้านค้าเขาทำยังไงกันนะถึงได้อร่อยจัง พระเอกของเราวันนี้ก็จะเป็นกุนเชียงหมูอย่างดีค่ะ หั่นสไลด์น้องเป็นแว่นแบบนี้นะคะ ตั้งกระทะเปิดไฟอ่อนๆค่ะ แล้วใส่น้องกุนเชียงลงไปเลยนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำมันนะ เพราะว่าวันนี้เรามีนางเอกเป็นน้ำเปล่าค่ะ ใช่แล้ว เราจะทอดกุนเชียงกับน้ำเปล่าค่ะ เราใช้น้ำเปล่า ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ใส่น้องลงไปเลยค่ะ ตัวน้ำเปล่าจะทำให้กุนเชียงมีความยืดหยุ่นนะคะ ดูดซึมน้ำแล้วก็ พอทอดจนน้ำแห้ง เขาจะทำการดึงน้ำมันจากตัวกุนเชียงออกมาค่ะ เลยเป็นเหตุผลว่าทำไม กุนเชียงถึงได้กรอบนอกนุ่มในนะคะ ลำดับนี้ก็คือเราจะทำการทอดไปเรื่อยๆอะค่ะ เราจะไม่ทิ้งไว้ให้น้ำแห้งนะคะ เพราะว่าเขาจะไหม้ เราจะทำการพลิกอยู่ตลอดเวลานะคะ ถ้ากลัวว่าน้องจะไหม้ก็เบาไฟสักนิดนึงค่ะ ทำการผัดไปเรื่อยๆนะคะ ทอดไปเรื่อยๆจนน้ำเริ่มแห้งค่ะ พอน้ำเริ่มแห้งเขาก็จะดึงน้ำมันจากตัวกุนเชียงออกมานะคะ เขาจะเริ่มมีควันแล้ว เนี่ยค่ะ ทำการทอดไปเรื่อยๆนะคะ พลิกไปเรื่อยๆ เขาจะได้สุกเสมอกันด้วยค่ะ สงสัยกันใช่ไหมคะว่า เอ๊ะ ทำไมเราถึงทอดแล้วมันไหม้ตลอดเลย จริงๆก็คือทริคเนี้ย ก็คือ ทอดกับน้ำเปล่านะคะ เขาจะช่วยให้ตัวกุนเชียงยืดหยุ่นค่ะ แล้วก็ พอ เราทอดใช่ไหมคะ เขาดึงน้ำมันออกมาก็คือจะทำให้ด้านนอกอะ กรอบใช่ไหม แล้วก็หอมที่แน่ๆคือสุกด้วยค่ะ ทำการพลิกไปเรื่อยๆนะคะ ทอดไปเรื่อยๆ กระทะด้านข้างเริ่มหนืดแล้วนะคะ เริ่มเหนียวแล้ว แต่ก็คือเราก็ยังทอดอยู่นะคะ จนกว่าน้องจะสุกนะ เนี่ยค่ะ ทำการผัดไปเรื่อยๆ ต้องใจเย็นนิดๆนะคะ ของอร่อยต้องรอนะ นี่ค่ะ ทำการผัดไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ยค่ะ พอน้ำเริ่มแห้งแล้วก็จะเริ่มมีควันแล้ว ถ้ากลัวว่าจะไหม้ก็เบาไฟนิดนึงนะคะ แต่ก็คือสามารถทอดน้องก็คือพลิกน้องได้เรื่อยๆค่ะ จนกว่าน้องจะ เข้าที่นะคะ เนี่ยค่ะ น้องเริ่มได้แล้ว เราก็จะทำการพักน้องไว้ก่อนนะคะ เราจะได้เนี่ยค่ะ กุนเชียงที่กรอบนอกนุ่มในแบบที่เขาขายกันนะคะ ทานอร่อยค่ะ เราจะมาแชร์ทริคการล้างนะคะ สังเกตไหมคะว่ากระทะด้านข้างมันจะเหนืดใช่ไหมคะ ถ้าเราไปล้างเลยก็คือไม่ออกแน่ๆ เราจะทำการตั้งไฟอีกรอบนึงนะคะ แล้วใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ ให้ถึงจุดที่มันมีความหนืดนะคะ ใช่ค่ะ เราจะล้างกระทะด้วยน้ำร้อนนะคะ ตัวน้ำร้อนก็คือจะช่วยทำให้ตัวแป้งที่อยู่ที่ติดอยู่นะคะ ให้เขาละลายออกไปค่ะ จะตั้งให้เดือดเลยก็ได้นะคะ หรือว่าจะทอดแบบเราก็ได้ค่ะ ก็คือเนี่ยค่ะ เราจะทำการล้างไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราเขาก็จะค่อยๆหลุดออกนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้ายังไม่หลุดก็คือทอดไปเรื่อยๆ เนี่ยค่ะ ค่อยๆหลุดทีละนิด ค่อนข้างใช้เวลานะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ หมดแล้ว เสร็จเรียบร้อยขาวสะอาด แล้วก็นำไปล้างทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้คือยังไม่ได้ล้างนะ ก็คือเอาแค่น้ำเมื่อกี้ไปทิ้งเฉยๆนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะได้กุนเชียงที่กรอบนอกนุ่มในและอร่อยนะคะ หมดปัญหากุนเชียงไหม้ไม่ได้ทานอีกต่อไป ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับ Minimal Meal by อร่อยจังค่ะ